สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานลอดดาก เราจะมาแจกทีเด็ดให้กับเพื่อนๆทุกวันวันละ 4 คู่ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดทีเด็ดใหม่ๆ วิเคราะห์สดๆทุกวัน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ ทีเด็ดลอดดาก 4 คู่วันนี้ คู่แรกพบกับโปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศส โปรตุเกสถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับ หลังจากที่พวกเขาลงเล่นไปแล้ว 4 นัด เก็บชัยชนะมาได้ถึง 3 เกม เสมอ 1 เกม และยังไม่แพ้ใคร แถมแนวรุกยังผลิตสกอร์ได้มากถึง 9 ลูกอีกด้วยครับ ส่วนแนวรับก็ทำได้เหนียวแน่นจากการเสียเพียงประตูเดียว ซึ่งการลงเล่นในบ้านเกมนี้ เชื่อว่าพวกเขาไม่ปล่อยโอกาสคว้า 3 แต้มแน่ มาทางฝั่งฝรั่งเศสกันบ้างครับ อยู่ในอันดับที่ 2 ของกลุ่ม 4 มีแต้มอยู่ 10 คะแนน เท่ากับโปรตุเกส จากผลงานชนะ 3 เสมอ 1 มีเพียงลูกได้เสียที่เป็นรอง ซึ่งการบุกมาเยือนครั้งนี้พวกเขาต้องการที่จะแย่งชิงตำแหน่งจ่าฝูงครับ งานนี้กุนซืออย่างดิดิเย่เดชอง จัดทัพมาบู๊แหลกแน่นอน ราคาเปิดมาที่เสมอครับ หากมองจากสถิติที่ฟาดฟันกันมา ต้องบอกเลยว่าสูสีกันอย่างมาก แต่ทว่าในเกมอุ่นเครื่องเมื่อ 2 วันก่อน ทีมฝอยทองโชว์ผลงานได้อย่างสวยหรู สวนทางกับทีมเมืองน้ำหอมทำให้แมตช์นี้มองว่าทีมฝอยทองมีโอกาสเข้าวินได้มากกว่า บอลเสมอแบบนี้อิงบอลในบ้านชัวร์ที่สุด ฟันธงเกมนี้โปรตุเกส ราคาบอลวันนี้เสมอ ทัศนผลแข่ง โปรตุเกส 2 ฝรั่งเศส 1 โปรตุเกสเปิดบ้านรับการมาเยือนของฝรั่งเศสยูฟ่าเนชั่นลีก มาต่อกันคู่ที่ 2 ครับ สวิตเซอร์แลนด์พบกับสเปน สวิตเซอร์แลนด์ลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว 4 เกม ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยแม้แต่หนเดียวครับ จากการเสมอ 2 เกมและแพ้ไป 2 เกม ส่งผลให้ตอนนี้จมอยู่ลำดับสุดท้ายของกลุ่มดี ซึ่งในเกมวันนี้แม้จะได้เปรียบโดยการลงเล่นในบ้านของตัวเอง ก็ยังมีเปอร์เซ็นต์พ่ายแพ้สูงมากๆครับ ฉะนั้นกุนซืออย่างวลาดิเมียร์ เพตโควิชคงจะเน้นการโต้กลับเป็นหลัก มาทางฝั่งสเปนของกุนซืออย่างหลุยส์เอลิเก้ยังโชว์ผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ โดยพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้เพียง 2 เกมจากการลงสนาม 4 นัดในรายการนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับการบุกมาเยือนในเกมวันนี้ คาดว่าพวกเขาจะเน้นเกมบุกเหมือนเดิม เพื่อเน้นเก็บ 3 แต้มกลับออกไป ราคาเปิดมาที่สเปนต่อครึ่งลูกครับ หากถามถึงผลงานที่ออกมาคงต้องบอกเลยว่าทีมกระทิงดุเหนือกว่าทุกมุมมอง ไม่ว่าจะเป็นผลงานจากการลงสนาม หรือศักยภาพของขุมกำลัง แม้จะเป็นฝ่ายมาเยือนก็ยังมั่นใจว่าพวกเขาจะเก็บ 3 แต้มกลับออกไปได้แน่นอน เรทราคาแบบนี้กระทิงไม่ทำให้ผิดหวังชัวร์ ฟันธงเกมนี้สเปน ราคาบอลวันนี้ สเปนต่อครึ่งลูก ทัศนผลแข่ง สวิตเซอร์แลนด์ 0 สเปน 2 สวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปนยูฟ่าเนชั่นลีก มาต่อกันคู่ที่ 3 ครับ เยอรมนีพบกับยูเครน เยอรมนีของนายใหญ่อย่างโจอาคิมเลิฟยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ จากการลงเล่นในยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว 4 นัด สามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียง 1 เกม ส่วนที่เหลือ 3 เกมเสมอมาทั้งหมด ทำให้ตอนนี้มีเพียง 6 คะแนน รั้งเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มดี ซึ่งการลงเล่นนัดนี้ คาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบการเล่น 3-4-3 เพื่อเน้นเกมรุกแน่นอน ทั้งฝั่งยูเครนครับลงเล่นในรายการนี้ไปแล้ว 4 นัด คว้าชัยชนะมาได้ 2 เกม และแพ้ไป 2 เกม ซึ่งตอนนี้มีเพียง 6 คะแนน ส่วนการลงเล่นในนัดอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดก็พ่ายแพ้ให้กับโปแลนด์ทำให้การบุกมาเยือนเกมนี้ดูไม่ค่อยจะพร้อมสักเท่าไหร่ จากสภาพโดยรวมแล้วมีโอกาสพลาดท่าสูงมากๆครับ ราคาเปิดมาที่เยอรมนีต่อลูกครึ่ง จากภาพรวมที่ออกมายังคงเป็นทัพอินซีเล็กครับที่แข็งแกร่งกว่ามาก อีกทั้งสถิติที่เคยฟาดแข่งกันมายูเครนไม่เคยเอาชนะได้เลยครับ ฉะนั้นเกมนี้ค่อนข้างมั่นใจครับว่าทัพอินซีเล็กจะสามารถเก็บชัยได้ไม่ยาก แม้เรทจะต้องการถึง 2 เม็ดก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของทีมเจ้าถิ่น ฟันธงเกมนี้เยอรมนี ราคาบอลวันนี้ เยอรมนีต่อลูกครึ่ง ทัศนผลแข่ง เยอรมนี 3 ยูเครน 0 เยอรมนีเปิดบ้านรับการมาเยือนของยูเครนยูฟ่าเนชั่นลีก คู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างสวีเดนพบกับโครเอเชีย สวีเดนผลงานในรายการนี้ทำได้ย่ำแย่สุดๆครับ โดยพวกเขาลงเล่นไปแล้ว 4 นัด ไม่สามารถเก็บแต้มได้แม้แต่คะแนนเดียว ทำให้ตอนนี้มีโอกาสตกรอบสูงมาก จากสภาพทีมที่อ่อนแอเช่นนี้ แม้จะได้ลงเล่นในบ้านก็ไม่มีความได้เปรียบแต่อย่างใดครับ เกมนี้พวกเขามีเปอร์เซ็นต์แพ้สูงมาก ข้ามมาทางฝั่งโครเอเชียครับ โชว์ผลงานได้ไม่ค่อยจะดีเช่นกัน จากการลงเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกไปแล้ว 4 นัด คว้าชัยชนะมาได้เพียง 1 เกม ส่วน 3 เกมที่เหลือพ่ายแพ้มาทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามครับ หากพวกเขาต้องการจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป จะต้องบุกมาเก็บชัยชนะในเกมนี้ให้ได้สถานเดียว คาดว่านายใหญ่ของทีมจะจัดแผนมาบุกแหลกแน่นอน ราคาเปิดมาที่เสมอครับ คู่นี้ผลงานไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่หากเจาะลึกไปถึงสถิติที่ฟาดแข่งกันมา ทีมเยือนอย่างโครเอเชียทำได้ค่อนข้างที่จะดีกว่า บวกกับสถานการณ์ในตอนนี้ค่อนข้างดีกว่าเจ้าบ้านชัดเจน ดังนั้นจึงไม่ใช่งานยากที่โครเอเชียจะบุกมาชิงชัยออกไปได้ ฟันธงเกมนี้ โครเอเชีย ราคาบอลวันนี้ เสมอ ทัศนผลแข่ง สวีเดน 0 โครเอเชีย 1 สวีเดนเปิดบ้านรับการมาเยือนของโครเอเชียยูฟ่าเนชั่นลีก ขอขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมและรับฟัง วิเคราะห์ทีเด็ด4คู่จากช่องลอดดากไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ